อ้ายเบื่อจังเลยเว้ยมาถึงกูก็ต้องมานั่งไล่มังกร ไล่แม่งเสร็จกูก็ต้องไปเอาของ อ่าไปสักทีแม่งน่าเบื่อชิบหายเลย อ่ะเสร็จปุ๊บอ่ะ elixir ก็ไม่ให้กูใช้อ่ะไปไปเอาของดิ เปิดของมาเป็นไง เปิดของออกมายกนิ้วกลางเลยทีเดียวโอ้โห เพราะอะไรครับ มันไม่ drop เกตเช็ดแค่นะฮะอ่ะไปอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งดูดิ drop ไหมอ่ะ ไปที่หนึ่งอ่ะคายนี่เรียบร้อยก่อนอ่ะไปเปิดดูดิ What? What the fuck? กูจะเอาเกรดเทพ โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านเหมือนเคยครับผม วันนี้ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการฟาร์มคลิปนี้มีคำตอบครับผม patch หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด อัปเดตมาปุ๊บโอ้โหเป็นสวรรค์ของคนฟาร์มเลยครับผมซึ่งมีการปรับมาค่อนข้างเยอะนะครับหนึ่งนะครับผมธงคุณผู้ชมเคยเก็บนะครับไม่ต้องเก็บแล้วนะครับถ้าเก็บแค่ครั้งแรกนะครับแต่สมมติว่าด่านไหนเก็บไม่ครบค่า model rank สูงสุดจากด่านนั้นก็จะมาโผล่ตอนแรกเลยครับคุณผู้ชมไม่ต้องทำอะไรเลยเท่ากับว่าคุณผู้ชมสามารถตีมอนตอนแรกได้เลยแล้วก็ไปฟาร์มของได้เลยนั่นเองนะครับผมวันนี้จะมาพูดถึงการฟาร์มหลากหลายรูปแบบมากๆนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงของของ drop นะครับซึ่งคุณผู้ชมบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าโอ้โหไหนบอกว่ามีไงไม่เห็นมีเลยนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมแล้วก็จะมาพูดถึงนะครับวิธีการฟาร์มต่างๆที่มันไม่ได้ฟาร์มแบบแค่แบบเดียวนะครับ ใครอยากได้อาวุธอะไรบางอย่างมันก็มีวิธีการฟาร์มของมันนะครับผม แล้วก็จะมาพูดถึง Martial Art ตอนจบให้นะครับว่ามันมีการที่ปรับให้มันรวดเร็วขึ้นนะครับผมวิชา spell นะครับมีการใช้น้อยลงแล้วก็มีการใช้ในส่วนของไล่เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อันนี้ผมไม่ได้เอามาทำให้ดูนะครับผมแล้วก็บอสเนี่ยจะมีท่าทางที่แตกต่างกันออกไปแบบเพิ่มท่าทางเข้ามาด้วยนะครับจากตัวอ่อนๆนี่ก็เก่งขึ้นมาได้นะคุณผู้ชมนะอ่า แต่ก่อนที่เราจะเลยเริ่มเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องการฟาร์มเนี่ยนะครับผมผมขอให้คุณผู้ชมนั้นไปทำการจัดการกับชุดให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมอ่ะเราจะมาดูวิธีการจัดการกับชุดกันก่อนนะครับผม มากันนะครับเริ่มตอนแรกเนี่ยถ้าคุณผู้ชมเล่นจบ Rising Dragon นะก็คือ New Game Plus เนี่ยนะครับให้คุณผู้ชมไปที่ด่านนี้ก่อนนะครับผมไปที่ map ที่สี่นะครับไปที่ Fate of the Entertainer เล่นให้จบด่านนี้นะครับแล้วคุณผู้ชมจะได้ชุดเซตของ Entertainer มามันจะมีในส่วนของ อ ชุดนะครับกับกางเกงเนี่ยที่จะมีในส่วนของค่า luck นะครับสามสิบหกก็สูงสุดแล้วแหละนะครับสูงมากๆก็แหละแค่เล่นให้จบนะครับก็จะได้มาเลยนะครับแต่จะเป็นสี่ดาวนะครับไม่เป็นไรนะถ้าคนเริ่มเล่นตอนแรกเอามาสี่ดาวก่อนไม่เป็นไรนะครับผมซึ่ง ถึงจะเป็นห้าดาวก็มันก็ไม่ได้บวกเยอะถ้าเป็นของ Entertainer แต่ถ้าเป็นอันอื่นอาจจะบวกเพิ่มซึ่งคนตอนแรกก็อาจจะไม่มีเครื่องฟาร์มของของห้าดาวส่วนหมวกถ้าตอนแรกทุกคนไม่มีหมวกห้าดาวให้คุณไปคุณผู้ชมไปใช้หมวกของหมวกจูช่วยที่เป็นได้มาตอนแรกของ ชุดเซตของจูช่วย armor นะครับเป็นชุดนกไฟเนาะมันก็จะมีค่า luck บวกเข้าไปให้ตอนแรกนะครับผม ส่วนอันนี้เป็นการที่ฟาร์มมานะครับส่วนอันนี้ อันนี้ก็เป็นที่ฟาร์มมาเนาะได้มาเสร็จปุ๊บก็จะได้มาเลยนะครับผมค่า luck บวกสามสิบหกนะครับ ซึ่ง ต่อไปนะครับถุงมือเนี่ยถ้าไม่มีนะครับให้ไปใช้ของไปหูที่เป็นชุดเสือขาวนะครับ ก็จะได้มาเพราะอันนี้มันเป็นการฟาร์มมาแล้วมันได้นะครับ เครื่องรางนะครับใช้ ในส่วนของลูกเต๋าอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะมันจะบวกอันละสามสิบหก ห้าดาวสี่ดาวบวกเท่ากันนะครับ ไม่ต่างกัน ในส่วนของธนูถ้าใครหาไม่ได้มันจะมีธนูบางอันที่ drop นะครับที่เป็นค่า luck ประมาณ ยี่สิบแปด นะครับ ถ้ามีธนูของริโป้บางอันนะครับ ถ้าใครไปฟาร์มด่าน Century of the Glory Burn Away เนี่ยก็จะได้ luck สามสิบ มาด้วย ก็อย่าลืมไปเก็บมาแล้วกันนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นเซตลดโบนัสที่ไปฟาร์มมาได้นะครับ สิ่งที่ต้องมีอันต่อไปก็คือในส่วนของค้อนนะครับผมค้อนเอ่อ Blacksmith Master Smith เนี่ยนะครับ จะมี Equipment Drop Rate A นะครับ มีความจำเป็นคือต้องถือไว้อันแรกนะครับ หมายถึงว่าเป็นที่ถืออันหลักนะครับ จะเอาไว้แรกอันแรกอันสองก็ได้แต่ขอให้ถือไว้อันแรก พอมาบวกกับอิ่งหลงที่มี Equipment Drop Rate A ตีลดน้ำโชคเนี่ย มันจะกลายเป็น A บวกนะครับ อ่า เพิ่มไม่เชื่อก็มาดูในส่วนของ Status ตรงนี้นะครับ ซึ่งอันนี้คือการอัพนะฮะ ถ้าใครไปสู้กับลิงอัพอย่างนี้ไปเลยนะฮะ ง่ายดีนะครับ จะได้ใช้น้ำแข็งสองทีตาย โอเคไหมอ่า เดี๋ยวจะมาสอนนี่นะครับว่า embedment ชุดควรทำยังไงนะครับ นี่คือขั้นตอนในการใส่ชุดเพิ่มนะครับ มาดูกัน stat นะครับ อันนี้คือการเปลี่ยนนะ ถ้าใครมาแรกๆจะบิวได้ประมาณ สองร้อยยี่สิบแปด นะครับผม อ่า แล้วก็ equipment เป็น A แต่คราวนี้ผมพอผมเปลี่ยนเป็นไม้เท้าของกุยแกปุ๊บ เห็นไหมครับ มันกลายเป็น A ธรรมดา แค่นั้นเองนะครับ ซึ่งถ้าใครไปฟาร์มกับลิงเนี่ย ควรจะใช้ในส่วนของค้อนถือเอาไว้ แล้วก็ใช้เวทน้ำแข็งใส่มันให้มันตาย มันก็จะปี ถือว่าเรามี ค่า luck สองร้อยสามสิบเอ็ด และมีการ drop rate เป็น A บวกนั่นเองนะครับ อ่า มาดูนะครับ ถ้าสมมติใครไม่มีให้ใช้ในส่วนของไปหูนะครับ ซึ่งเป็นชุดเสือขาวตอนแรก โอเคไหมครับ แค่นั้นเองนะครับ ถ้าใครไม่มีในส่วนของถุงมือที่เป็นตอนแรกนะ ก็จะได้ประมาณ สองร้อยยี่สิบแปด แต่ถ้าใครเปลี่ยนปุ๊บก็จะได้ในส่วนของ สองร้อยสามสิบเอ็ด เหมือนผมนั่นเองนะครับผม อ่า ซึ่งไอชุดที่เป็นชุดแถมมาตอนแรกจากการซื้อเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Deluxe Edition เนี่ย แต่ถ้าชุดตอนแรกมาถ้าใครไม่มีจริงๆนะ ยังไม่มี Fate Entertainer จะมีชุดของชิงดงที่เป็นมังกรนะครับ จะทำให้คุณผู้ชมบวก luck แต่มันจะไม่บวกเท่า Entertainer Graph นั่นเองนะครับ แล้วก็ทุกส่วนของอาวุธไม่ว่าจะเป็นอาวุธในส่วนของชุดต่างๆนะครับ ให้ไปใส่คำว่า Ice Attack Power เอาไว้นะครับผม อ่า Ice Attack Power ใส่ไว้เพื่อทำให้ลิงตายในสองครั้งนะครับผม อันนี้ก็ใส่ไว้ทุกอันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกางเกง ถุงมือ เกราะหัวนะครับผม อ่า ก็ใส่ไว้ให้หมดเลยนะครับผม ใส่ที่อาวุธด้วยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ในส่วนของการที่จะทำให้เวทของเรามันแรงขึ้นนั่นเองนะครับผม อ่า นี่ครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เนาะ ถ้าใครเจอสายธาตุไฟก็ embedment ได้นะครับ อ่า อ่า แค่นี้เอง อันนี้ก็คือในส่วนของที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้เนาะ ในการเปลี่ยนอาวุธไม่เปลี่ยนอาวุธนะครับ ในการเปลี่ยนนั่นเองนะครับผม ซึ่งในบางทีเนี่ยมันก็อาจจะมีผลบ้างในบางครั้ง แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสมากก็ไม่ต้องอะไรมากก็ได้นะครับ มันก็ A กับ A บวกมันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากในบางครั้งนะครับผม ถ้ามันจะ drop จริงๆนะครับ เพราะบางทีบอสบางตัวเราก็ไม่สามารถใช้ค้อนสู้ได้อะไรเงี้ยนะครับ เข้าใจความหมายผมใช่ไหมครับ นี่คือ buff ที่ได้ใช้วันนี้นะครับ ก็คือ Amplify Damage Overpower Burst แล้วก็ในส่วนของ Ominous Shield ที่เป็นน้ำแข็งลงมา และส่วนของ Engulfing Inferno เนี่ยแล้วแต่คนนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูว่ามันใช้กับอะไรนะครับ ในส่วนของ Engulfing Inferno เพราะว่าบอสบางตัวเราต้องการอาวุธของมันนะครับ อ่า อันนี้ก็คือในส่วนของธนูที่ไปฟาร์มมานั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะไปเดินให้ดูเลยนะครับ ว่าการที่เราจะทำการที่จะไปในส่วนของด่านพวกนี้เวลาฟาร์มตอนนี้มันเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนสำหรับการตอนแรกที่มีการเปิดเผยมาว่ามันเป็นด่านพวกนี้ในการฟาร์มใช่ไหมครับ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปเดินให้ดูเลยนะครับ ว่าการเดินครั้งหนึ่งมันคุ้มไหม แล้วเราจะได้อะไรกลับมาบ้างในรอบแรกนะครับผม มา ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยครับผม โอเค มาที่ด่าน The Century of the Glory Burn Away กันนะครับอันนี้ครับ มาถึงปุ๊บ โอ้โห แม่งเต็มหมดเลยข้างบนเห็นไหมครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ มาตอนแรกเลยเนี่ย ให้คุณผู้ชมนะครับ ไม่ต้องสู้กับกีกี้อะไรทั้งนั้นเลยนะฮะ ให้คุณผู้ชมเดินไปเอา Flame Enchant ตามผมมาเลยนะฮะ ถ้าใครที่ไม่เคยดูคลิปสวนหยวนนะครับ ก็มาดูคลิปนี้ได้ อ่า จัดไปนะครับ Cavalry Halberd ได้มาแล้วนะ โอเคนะครับ ได้มาแล้วเสร็จปุ๊บให้คุณผู้ชมเดินไปตามนี้เลย เดินไปเลยนะฮะ อ่า เสร็จแล้วก็จะจะทำให้น้ำหายไปอะไรก็แล้วแต่จะไม่ทำก็ได้นะครับเป็นผมผมก็ขี้เกียจทำมาเดินแม่งไปเลยนะฮะ เดินเดินเดินทะลุออกไปเลย เจอมงเจอเม่นช่างหัวมันนะฮะ ไม่ต้องสนใจมันนะครับผม มาแล้วครับ อิงหลงมาแล้ว อ่า อิงหลงมาเสร็จปุ๊บไม่ต้องสนใจนะครับ อ่า อีหาเม่นพวกนี้นี่ชิดเค ไปครับ แล้วก็ไปเดินที่ธงแล้วก็รีบ save ก่อนเลย อ่า save เสร็จปุ๊บ มันข้อคือข้อดีครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมไม่ต้องไปนั่งเก็บแรงแล้ว ใส่ Overpower Burst และ Amplify Damage และ Ominous Shield ใส่แม่งเลยฮะ ทีเดียวจบ แค่นั้นเองครับ แล้ว save ซะ save ซะ อ่า แค่นั้นครับ ไปไปเก็บของ ไหนดูซิ รอบแรกเป็นไง เราจะยกนิ้วอะไรกันดี เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ อือหือ ดูซิว่าจะนิ้วโป้งหรือนิ้วอะไรนะฮะ เปิดดูซิ โอ้โห นิ้วโป้งเลย นิ้วโป้งตีนเช็ดเข้ไม่ drop หายเลย อ่าเข้ามาใหม่นะฮะ ไม่เป็นไร เรามังกรไปละ ง่ายละอย่างน้อยไม่ต้องวิ่งรอบ map อ่ะ ไปนะครับ กระโดด อืม ฆ่าเม่นไป ไอ้เม่นตัวแสบจบไป ถือค้อนให้เรียบร้อยนะครับ อ่า ดูคือให้เรียบร้อย เปิดใหม่สิ ได้อะไรมา เยโด ได้เฉินหนงฮะ เฉินหนงอ่าได้ Flame Enchant ได้มาสองอันแล้วนะ ต่อไปนะครับจำได้ไหมว่าหน้าห้องบอสสมัยก่อนมันจะมีถุงมือใช่ไหมครับ แต่มันเปลี่ยนแล้วคุณผู้ชม มันไม่ drop แล้วนะฮะ ตรงหน้าห้องบอสอ่ะ มันเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแล้วนะครับ เดินมาตามผมได้เลยนะฮะ เดินมาตามผมให้เรียบร้อย อ่ะ กระโดดขึ้นไปไม่ต้องกระโดดตรงนี้สิ อ้าว ชิบหายโดนตี ให้กระโดดมาตามนี้นะครับ โดดมาตามนี้ อ่า ระวังด้วยตัวนี้ เดินกระโดดไป เสร็จแล้วปุ๊บ กระโดดลงมา อ่า ตรงนี้จะเป็นการ drop ถุงมือนะครับ ที่เราเคยอยู่ตรงหน้าห้องบอส มันจะมาอยู่ตรงนี้แทน อ่า ได้มาแล้วครับหยุนสื่อ อ่า ได้มาเท่าไหร่ละ ได้มาสามอันแล้วนะ อืม ถ้าใครไม่ชอบนะครับ ถ้าใครไม่ชอบให้กด return to title screen แล้วมันจะมาเกิดที่ธงตรงที่เราไล่มังกรเมื่อกี้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบนะครับ สมมติว่ามีหยุนสื่อแล้วอยากได้อันอื่นนะอ่า ก็ทำอย่างนี้ที่ผมบอกไปแล้ว เสร็จแล้วนะครับ เดินไปตามนี้เลย ให้เดินทะลุออกไปถึงหน้าห้องบอสได้เลย patch หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด อัปเดตปุ๊บ อะไรที่เคยเปิดไว้นะครับ คุณผู้ชมจะไม่ต้องสนใจอะไร มันจะเปิดให้หมดเลยครับ เดินอย่างเดียวเดินไปหาบอสได้เลย โดยที่ไม่ต้องสนใจอะไรเลยนะครับ อ่า ใส่หยู ใส่ใส่หยีลงมาไม่ต้องสนใจใส่หยีนะฮะ อ่า กระโดดไปตรงนี้เลย โดดลงไป เปิดประตูให้เรียบร้อย แล้วก็จะฆ่า ถ้าสมมติเราเก็บของเมื่อไหร่ ไอ้ตัวที่มันนอนอยู่มันจะฟื้นขึ้นมาครับ แล้วมันก็ตีเราอย่าให้ตายก็พอนะครับผม อ่า ถ้าใครอยากจะเปิดไว้แบบว่า เออ เปิดไปเสร็จปุ๊บจะไม่ต้องเปิดใหม่ ก็ไป save ก่อนนะครับ สมมุติว่าไอ้กรณีเรา เราได้สองอันนั้นแล้วนะครับ แล้วเราชอบนะครับผม ถ้าใครยังไม่ได้ก็ออกใหม่นะ ใครอยากได้ซูพีมส่วนซีนะครับ อะไรพวกนี้ก็ไปเก็บใหม่กัน อ่ะ เปิดมาดูซิได้ไหม อ่ะ ถ้าเป็นเดสตาอย่างเงี้ย มันเป็น มันเป็นในส่วนของถุงมือของงานเหลียง ผมไม่อยากได้ ผมอยากได้เกรดเทพอ่ะ ก็ออกดิ อ่ะ Return to Title Screen ไป มันก็จะมาเกิดตรงธงตรงห้องเต่าตี้ตรงนี้แหละนะครับ ที่เดิมเลยนะครับผม แค่นั้นเองนะฮะ คือการเล่นหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมทำตามที่ผมบอกเนี่ย คุณผู้ชมจะได้ของทั้งหมด สี่ อย่างเลยที่ออกไป อ่ะ ดูซิ ไถฉานไม่ได้แก อ่ะ ก็ออกไป ผมยอมเสียเวลาให้คุณผู้ชมเลยนะ เพราะว่าจะได้รู้ว่าการฟาร์มมันประมาณนี้ ถ้าทำไม่ถูกก็จะได้ประมาณนี้ อะไรเงี้ยนะครับ อ่ะ ดูได้ได้อะไรมา เยโด ได้หยวนสื่อว่ะ ได้หยวนสื่อเสร็จปุ๊บได้มาสองอันแล้ว เท่ากับว่าครั้งหนึ่งนะครับในการฟาร์ม ฟาร์มด่าน Century of the Glory Burn Away คุณผู้ชมจะได้ของทั้งหมด สี่ อันก็คือ Flame Enchant แล้วก็จะมีในส่วนของหน้าไม้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าไม้รถเซตหรือหน้าไม้อะไรก็ตาม จะได้ในส่วนของชุดนะฮะจะเป็นถุงมือ หรือว่าจะเป็นในส่วนของชุดกางเกงด้วยแล้วแต่ความการ drop ของมันนะครับ ได้สี่อย่างนี้ ต่อไปเราจะมาดูด่าน The Immortal Wizard ด่านนี้สมัยก่อนนะครับ มันจะมี drop อยู่สองที่นะครับ ให้ดูตามที่ผมกำลังไปนะครับ อ่า มันจะ drop อยู่หน้าฉางกุยตรงนี้นะฮะ ไอเสืออะไรนี่มันชื่อฉางกุยนะ อ่า ถ้าใครตรงเนี้ยแต่ก่อนมันเป็น Nameless Warrior นะครับ เป็นเสื้อนะครับ แต่เนี้ยมันเปลี่ยนหมดแล้ว มันจะ drop มัน drop เป็นชุดตัวละครหลักก็มีนะครับผม ถ้าใครไม่อยากได้ก็ออกใหม่ อ่ะ มาดูนี้ ผมได้เป็นเมื่อกี้ Yellow Turban Commander กับ White Horse มาดูได้ได้อะไรมา เย้ได้หลิงเป่าว่ะ อ่า หลิงเป่าเสร็จปุ๊บได้ไทเฮาว่ะ อ่า จบแล้ว ถ้าใครชอบนะครับ ก็ไป save ตรงธงข้างหน้าที่เดินไปตรงนี้ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็กด return to title screen แค่นั้นเองนะครับ สองด่านนี้คุณผู้ชมจะฟาร์มได้เกือบเกือบหมดเลยครับ เพราะว่าในด่านนี้มันจะสุ่ม drop ด้วยนะ ถ้าใครไม่ชอบก็กดออก return to title screen แต่ถ้าใครชอบอยากสะสมก็เก็บไป ใส่แค่สองด่านเนี้ยก็จะได้ชุดเกรดเทพมาพอสมควรแล้วครับอ่าเนี่ยถ้าใครไม่ถ้าใครอยากได้กลับมาซ้ำก็มาซ้ำที่ด่านนี้นะครับผม ต่อไปเราจะมาพูดถึงการฟาร์มลิงกันอ่าด่าน of Tale of กุยกูจีอ่าฟาร์มกับจูหยันภาษาจีนนะภาษาจีน จูหยันเป็นลิงนะซึ่งลิงเนี้ย เมื่อเราทำชุดนะครับได้ถึง สองร้อยสามสิบเอ็ด นะครับแล้วก็ A บวกแล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะมาฟาร์มได้อย่างสบายใจ ซึ่งในการฟาร์มแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ไม่ได้จะฟาร์มได้ตลอดเนาะแต่ผมจะเอาให้ดูเห็นไหมครับ ทำสองทีตาย จบแล้วเห็นไหมมันก็จะได้ส่วนของ สี่ ดาวบ้างอะไรบ้าง สาม ดาวใครไม่อยากได้ก็ว่ากันไป อ่าได้ได้สวนหยวนมาเห็นไหมเป็นชุดจักรพรรดิเหลืองอ่านี่เป็นการฟาร์มครั้งแรกนะครับอ่ะแล้วก็มาดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ ซึ่งการฟาร์มลิงเนี่ยนะครับมันจะ drop ทุกอย่างเลยแม้แต่อาวุธชุดเสื้อกางเกง ชุดตัวละครหลักชุดเซตเทพนะครับมันจะ drop แต่มันจะสุ่ม drop นะครับผมอ่าเมื่อกี้เราก็ drop ประมาณนั้นใช่ไหมรอบสองได้อะไรมาอ่ารอบสองเป็นอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะก็สามารถที่จะกด มาซ้ำใหม่ได้แล้วก็ใครอยากจะ drop ของก็ drop ไปเลยก็ได้นะครับผม อ่าเราก็จะได้ได้ยินบทสนทนาของหงจีนพูดกับเราซ้ำๆอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> ก็อยากจะบอกว่ามันได้ทุกอย่างเลยนะครับมันจะสุ่ม drop ซึ่ง ก็ใครอยากได้อะไรก็ มาลองฟาร์มด่านนี้ดู ซึ่งบางคนไม่ได้เสื้อบางคนไม่ได้กางเกง บางคนไม่ได้ธนูก็มาอยู่ที่ด่านนี้ก็มีนะครับผมอ่าเอาใหม่นะดูใหม่นะนี่ครั้งที่สามเนอะที่ผมกอให้ดูนะครับผม ถ้าใครไม่อยากจะเสียเวลาก็ไป deflect มาเย็ดเคได้เงาลิโป้ว่ะเย็ดเด็ดเย็ดเป็ดนะฮะหุยได้ดาวก็แฟนด้วย ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือการฟาร์มกับลิงนะฟาร์มกับจูหยัน ส่วนอันนี้คือฟาร์มกับตัวละครหลักที่เป็นในส่วนของเพื่อนเรานะครับผม ไม่ใช่เพื่อนเราหรอกมันเป็นบอสตามด่านเดียวๆนะครับผม ซึ่งมันจะมีอาวุธของมันในแต่ละตัวนะได้ดาบของโจโฉมา ส่วนอันนี้จะเป็นการฟาร์มในส่วนของอาวุธของบอสนะครับ ซึ่งด่านนี้คุณผู้ชมคงทราบดีครับว่าด่านนี้ผมจะหมายถึงในส่วนของ ง้าวนะครับผมไม่ใช่ง้าวสิค้อนนะของบุญทิวนะครับผมแล้วก็ในส่วนของดาบของงันเหลียงนะ Lost Demon Blade นั่นเองนะครับผมเริ่มมาเห็นไหมครับมาถึงเราจะไม่ต้องทำอะไรเลย mortal rank สูงมากให้คุณผู้ชมเดินมาตามผมได้เลยนะฮะเดินเสร็จปุ๊บ shortcut อะไรก็จะเปิดหมดเดินมาเสร็จปุ๊บขึ้นเลี้ยวซ้ายได้เลยครับผมอ่า เลี้ยวซ้ายขึ้นมาตรงนี้นะครับผมอ่ามันก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับแป๊บเดียวมันจะถึงหน้าห้องบอสเลยครับผมซึ่งมันจะมีข้อดีคือพอ mortal rank เรา ยี่สิบ ถ้าเราตีกีกี้ตามทางนะครับ mortal rank เราจะเป็น ยี่สิบห้าทำให้เราตีบอสตายได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับแต่สำหรับใครที่ กากันนะครับผม ก็เดินมาได้เลยแล้วก็มา save ตรงนี้ให้เรียบร้อยต้อง save นะครับ save เพื่อที่จะบางทีเนี่ยเราจะมี สอง แบบครับคือเรายอมรับอาวุธเวลาเราชนะกับ สอง คือเราจะไม่ยอมรับอาวุธเวลาเราได้มา ซึ่งผมจะมีสูตรให้คุณผู้ชมดูนะครับว่า ถ้าเรายอมรับมันจะเป็นยังไงแล้วถ้าเราไม่ยอมรับมันจะเป็นยังไงนะครับผมมาถึงนะครับสองตรงนี้นะครับมันเป็นคู่หูกัน บุญทิวกับงานเหลียง ซึ่งบุญทิวคือตัวที่ถือถือขวานนะครับถือค้อน ส่วนงานเหลียงคือตัวที่ถือดาบ Dodge Demon Blade ซึ่งบุญทิวเนี่ยแพ้ไฟแต่งานเหลียงเนี่ยแพ้น้ำนะครับผมมันเป็นธาตุที่ตรงข้ามกันนะครับผมอ่าเวลาฟาร์มนะครับก็ใช้ไฟให้เรียบร้อยเห็นไหมครับผมบอกว่าผมจะใช้ Engulfing Inferno ให้คุณผู้ชมดู พอเสร็จแล้วนะครับ พวกนี้มันไม่ค่อยทนหรอก ค่า mortal rank มันก็ต่างกับเราเยอะนะครับผม มันก็เลยจะโดนเวท พวกค่าวิสาพวกนี้แรงขึ้น ซึ่งใครมาฟาร์มแบบนี้อาจจะแบ่งน้ำไว้บางส่วน แล้วก็แบ่งมาให้ไฟบ้างนะครับผมทำให้ในส่วนของบุญทิวนั้นตายง่ายขึ้นนี่นะครับผม อ่า โอเคเดี๋ยวเราก็จัดการกับงานเหลียง งานเหลียงเดี่ยวๆมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอกครับ อืม อ่า อันนี้คือกรณีที่ผมทำให้ดูนะครับ คือกรณีที่คุณผู้ชมนั้น ยอมรับอาวุธของมันที่มันจะ drop มาด้านข้าง อ่า ถ้าสมมติใครไม่ยอมรับนะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ อ่ะ มาสู้ใหม่นะครับ ถ้าใครไม่ยอมรับให้คุณผู้ชมสู้กับบอส พอเวลาสู้กับบอสเสร็จปุ๊บ สู้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ เวลาถ้าเรารู้ว่าจังหวะเนี้ยเรา grapple หรือว่าทำอะไรก็ตามเนี่ยแล้วบอสจะตายเนี่ยนะครับ ให้คุณผู้ชมนั้นนะครับ รีบกดไปที่เมนู Return to Title Screen ที่เราแต่ยังไม่ต้องกดนะครับ ให้รีบกดไปเฉยๆ เพื่อให้ดูของว่าของที่ drop มาเนี่ยมันได้ไหม อย่างเช่นผมเนี่ยเคยฟาร์ม Dodge Demon Blade พอฟาร์มเสร็จปุ๊บมันไม่ drop ผมก็รีบกดออกมาแล้วผมก็ไปใหม่ ซึ่งมันจะช่วยประหยัดเวลาคือคุณผู้ชมไม่ต้องไปนั่งเล่นใหม่นั่นเองนะผม คุณผู้ชมก็ก็ไม่อยากอะขี้เกียจเข้าใหม่อะขี้เกียจฆ่าบอสใหม่เนี่ยก็กดอย่างนี้ครับ นี่กดดูอย่างนี้เลย ถ้าของเป็นสามดาวไม่เอาไม่อยากได้ ฉันไม่อยากได้ฉันอยากได้ห้าดาวก็ทำแบบเมื่อกี้นะครับผมอ่าต่อมาผมจะมาฟาคุณผู้ชมนะครับ ข้อดีอย่างที่ผมมองเห็นจากจุดนี้ก็คือ มันสามารถฟาร์มในส่วนของ rank steel ก็คือเอาไปตีบวกอาวุธได้นั่นเองนะครับ ซึ่งผมจะพาคุณผู้ชมมาฟาร์ม rank steel ของบวกเก้านะครับผม ซึ่งเป็นด่านที่ต้องเราต้องสู้กับในส่วนของอ้วนเซี่ยวเนาะ แล้วก็ในส่วนของอีเกียดนะครับผม แล้วก็อีเกียดร่างที่ผสมร่างกับสองอิงหลงนั่นเองนะ แต่เราไม่ต้องไปถึงนู่นนะ เราแค่เดินคุณผู้ชมเดินตามผมมาตอนแรกนะครับ ไปย้อนดูได้นะ ผมอาจจะพูดเร็วไปหน่อย ให้คุณผู้ชมเดินขึ้นมา แล้วให้เล่นในความยาก Crouching Dragon นะครับ ไม่ได้ให้เล่นในความยากในส่วนของ Rising Dragon นะครับ ให้เล่น Crouching Dragon ก็คือความ New Game ปกตินะครับ เพราะมันจะ drop rank เก้าตรงนี้ทุกครั้งครับผม ซึ่งหมายความว่าคุณผู้ชมฟาร์มของฟาร์มอะไรปุ๊บ ถ้าอยากได้อัปเดตในส่วนของอาวุธที่เป็นบวกเก้าคุณผู้ชมก็แค่มาเปิดตรงนี้ให้มันเป็น rank เก้าปุ๊บจะได้ครั้งละสามอันครับผมอ่าพอชนะเสร็จปุ๊บพอคุณผู้ชมชนะอ้วนเซียวเสร็จให้คุณผู้ชมบิวดินมานะครับผมอ่าให้บิวดินมานะครับผมหรือถ้าใครจะใช้เซตชุดเซตสวนหยวนก็ได้นะครับผมอ่าใช้เซตสวนหยวนมันก็จะทำให้มีความรุนแรงของธาตุดินนั่นเองอ่ะพอบอสตายเสร็จนะครับผมให้คุณผู้ชมเดินลงมาด้านล่างอ่า save ตรงนี้ก่อนก็ได้ไม่ต้อง save ก็ได้นะครับเดินลงมากระโดดออกมาเลยนะครับผมเนี่ยถ้าขึ้นไปก็จะไปเจออีเกียดนะอ่ายูจินะฮะเสร็จแล้วปุ๊บก็เดินมาตรงนี้เก็บ elixir ให้เรียบร้อยก่อนใครอยากในส่วนของ reroll ก็ทำกับน้องแพนด้าได้อ่าได้ rank เก้ามาแล้วโอเคไหมครับประมาณนี้เลยนะครับนี่ก็เท่ากับฟาร์มของฟาร์ม rank ได้ด้วยอ่าประมาณนี้นะครับเราจะมาดูในส่วนของ Martial Art ที่เปลี่ยนแปลงไปสำหรับวันนี้กันนะครับมาดูท่าแรกกันนะครับของท่าของ Marching Dragon นะครับผมของทวนแล้วก็ของหอกนะครับผมปรับปรับมันจะมีการฟันที่เร็วขึ้นนะครับผมมันจะไม่ร้องแล้วมันจะฟันเร็วขึ้นทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับผมต่อไปมาดูส่วนของท่านี้นะครับท่านี้ปกติแล้วมันจะค้างนานมากมันจะช้าเสียเวลา Waving Willow นะครับท่านี้อ่ามันก็จะฟันเร็วขึ้นนั่นเองครับอันนี้ไม่ได้กอนะครับผมต่อมามาดูส่วนของดาบคู่ ดาบคู่ก็จะมีการฟันที่เร็วขึ้นนะครับผมอ่าประมาณนี้ ประมาณนี้ก็คือจะฟันในส่วนของวงเร็วขึ้น ส่วนหอกผมอาจจะอาจจะเข้าสู่ในท่าของ Martial Art เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันในส่วนของหอกส่วนของขวานเนี่ยท่านี้มันจะมีการพุ่งที่เร็วขึ้น ไม่ต้องแบบตั้งท่าอะไรนานอ่าประมาณนี้นะครับเนี่ยมันก็จะพุ่งเร็วขึ้นประมาณนี้นะครับผมต่อมานะครับ แล้วก็ค่าสปิริตต่างๆ จะเข้าเนื้อศัตรูได้เร็วขึ้นเนี่ยแต่ท่านี้ของบุญทิวอ่ะมันจะตีไวขึ้นนะครับผมตีไวมากๆนะปกติมันจะต้องชาร์จก่อนแต่แต่แต่ช้าไงเสียเวลา แล้วก็ท่านี้อ่าท่ามันเกิดท่าเดิมเนาะแล้วก็ท่านี้ท่าตีเทนนิสอ่าก็จะเร็วขึ้นเห็นไหมครับปกติมันจะต้องชาร์จนานมากกว่าจะตีได้โดนบอสตีไตหาก่อนฮะส่วนของท่านี้อ่าท่านี้มันจะเร็วขึ้นนะครับปกติมันจะต้องค้างมาแล้วก็จะลงมาได้นึกออกไหมก็ช้าไงเขาก็ปรับให้ตรงนี้แรงขึ้น แล้วก็ท่าเนี้ยของติวเหลียงเนี่ยก็จะทำให้เร็วขึ้นนะครับทำให้เราไม่ต้องแบบช้ามากอะไรเงี้ยอ่าประมาณนี้เนี่ยครับ ก็ต่อมาก็จะเป็นท่าในส่วนของอันเนี้ยท่าของซุนเซ็กเนี่ยก็อาจจะเร็วขึ้นแล้วก็ใช้สปิริตน้อยลงนะครับ มันก็จะทำให้ฟันรัวๆมากขึ้น โอเคครับ นี่คือ patch ศูนย์เจ็ด ที่เรามา sharing กันนะครับ ใครมีปัญหาอะไรก็พิมพ์มาด้านล่างได้ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย